อ่ะ
ผมให้100,000แล้ว
อ่ะประมูลมาประมูลมาประมูลมา
เลิกครับ
วัยรุ่นเป็ด
เลยครับ
มันวัยรุ่นเป็ด
ใครให้เยอะสุด ใครให้เยอะสุดขายให้คนนั้น
80,000ครับ80,000เป็นดีครับ80,000เป็นดีครับ80,000
100,000
ยังไม่ปรับเลี้ยวปรับอะไรให้เลยนะ เบรกก็เหมือนกัน โอ้โหใครมาแต่งวะเนี่ย ขนมปังแยมโรแต่ปลาทองไม่กินเยอะเดี๋ยวอ้วนกินแต่นม ดีครับดีนะครับ น้ำตาลอย่ากินเยอะนะครับ น้ำตาลของทอดเนี่ยอย่ากินเยอะนะครับ ถ้ารักสุขภาพนะครับ รีสเปรย์ ไหนวะ นี่เหรอ เป็น อ๋อ เป็นโครเมียมอย่างนี้เหรอ อ๋อ เขาบอกให้ผมมาเปลี่ยนเป็นโครเมียม อย่างนี้ใช่ไหม มันก็ทำไมไม่ชอบวะ รู้สึกไม่ชอบ อุ้ยแต่อันนี้สวยวะอันนี้สวย อันนี้สวย นี่เหรอ สีเป็นอย่างนี้เหรอ แล้วนี่เป็นสีอะไรอะ
แต่หนูไม่ได้เปลี่ยนหลังคาเห็นปะ
สีอะไรนะยูริ
สีโครเมียม
โครเมียมเหรอ
นี่หนูจำไม่ได้แล้วหนูกดไปมั่ววันนั้น
อันสุดท้ายเหรอ
พี่วิลลี่
ใช่ครับใช่ใช่
อ๋อ อันสุดท้าย
ว่าต้องทำสีรถให้เป็นสีน้ำเงินเข้มไม่ก็ม่วงครับ
เราปรับไปเรื่อยๆก็ได้ตรงสีรถอ่ะ
อ๋อ โอเค เดี๋ยวฟาร์มเนี่ย ตอนเย็นค่อยทำ
หาตังค์ก่อน
หมอขาดอีกหนึ่ง เลขวอลเลยนะ
ไอ้บอ563
3
พี่โมแท็กใช่ไหม แท็กก็30,000
พี่โม
ครับ
ขายไปแล้วนี่
ขายซื้อใหม่นะครับ ขายแท็กซื้อแท็กครับ
อ่ะ
<laughs> งง ใครเห็นเป็นต้องงง ก็บังพาทำ
กำไรแน่เลย
กำไรยังไงล่ะ ขาย 4,200 แล้วก็ซื้อ 4,500
แล้วพี่ขายทำไมอ่ะ
ก็ตอนแรกว่าจะไปหาซื้อรถกำกับมาขับอะไรเงี้ย แต่ว่าพอคิดไปคิดมาแล้ว มันไม่ได้อะ
มันชินนะพี่
ใช่ครับ
มาแล้ว
ทั้งกลัวแบบเล่น story แล้วเป็นตัวหลุดยิ่งแบบไม่ได้เล่นเก่งอะไรเงี้ย
ครับ
อย่างน้อยคือแบบเขาก็ไม่ได้ตกเป็นเป้าหมาย อย่างน้อยก็ไม่ต้อง
ป้าย RX7 จังเลยครับ
ปลาทองไปอาบน้ำก่อนนะครับเหมือนจะไม่สบายโอเคครับ กินยารัดไว้ด้วยนะครับกินยารัดไปด้วยเนาะกินยาเผื่อไว้ด้วยแบบเราจะได้ไอ้นี่ไม่เป็นไรมาก
พี่ลืมใส่ข้างขวา
ชุดเป็ดพี่อยู่กับพี่วองหมดเลย
หนูขอรองเท้าเป็ดข้างหนึ่ง
ไม่มีหมวกกับรองเท้าว่า
แต่พี่วิลลี่อยู่นะ
พี่วิลลี่มี
นี่เราจะเป็ดกันทุกคนเลยเหรอ
ใช่พี่ผมอยากเป็นแก๊งเป็ดด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวเราถ่ายรูปไหมถ่ายเป็ดกันทุกคนแล้วเราก็ถ่ายรูป
หนูขอข้างซ้ายข้างหนึ่งรองเท้า
แก๊งเป็ดรอตีน
เฮ้ยงั้นเดี๋ยวพี่ใส่ข้างขวาให้
ได้
อ้าว ขายเป๋าเป็ดขายเป๋าเป็ด 70,000 ใครจะเอา
ผมเซ็ต120,000
จ่ายผมจดผมสด
เอาครับ
สด
จะเอาไปเปลี่ยนรถจะเอาไปเปลี่ยนสีรถ
เอาครับเลขอะไรครับ
ฮะ
ผมให้สดเลยผมให้สดเลย
2 2 9 7
ผมให้สดเลยผมให้สดเลย
70,000นะครับ
75,000ครับ
ผมให้ 80,000เลยผมให้ 80,000เลย
80,000เหมือนกันครับ
ผมให้100,000แล้ว
ครับประมูลมาประมูลมาประมูลมา
วัยรุ่นเป็ด
เลยครับ
วัยรุ่นเป็ด
ใครให้เยอะสุดใครให้เยอะสุดขายให้คนนั้น
80,000ครับ 80,000เป็นดีครับ 80,000เป็นดีครับ
100,000อะไรวะตรงนี้100,000
อะไรวะเอ้า
ประมูลเป่าเป็ดพี่ประมูลเป่าเป็ด
500,000
เฮ้ยเอาดี
ปล่อยครับผมปล่อยครับผมปล่อยครับ
เอาดี
เฟดดี้ไม่สู้ครับเฟดดี้ไม่สู้ 80,000ครับเฟดดี้
อ้าวอะไรนะเหลือเฟดดี้กับยูริ
3,500,000
80,000ครับ
โอ้ยเดี๋ยวกูแทงเลย
งานครบแล้วหน่วยงานครบแล้ว
สรุป
1,000 OC ครับ
เอาขายครับ 1,000 OC ขายให้ลุงนาธานครับ
หน่วยงานครบแล้วใช่ไหมพูดขี้ออกมา
เอาจริงจังจริงจังใครจะเอาผมมี2อัน
เอาไม่ใช่120,000
หมอครบแล้วหมอครบแล้ว
โอเคโอเค
100,000ครับ100,000
เอาใครวะ
รู้
รู้จะเอา
120,000 120,000
150,000ครับ
ขายจริงไหมน่ะ
ขายจริงขายจริงเนี่ย
51,000ครับ
กิฟให้เลย
152,000ครับ
150,000
ไม่เนี่ยคนประมูลเนี่ยจริงจังกันเปล่าเนี่ย
อะไรโม
กระเป๋าเป็ด
ขออนุญาตเรียกเรื่องหน่อยครับ
ประมูล
ประมูลเริ่มประมูลเลยเดี๋ยวเนี่ย
ประมูลจริงครับ
พี่โมมี2ใบ
ประมูลเลย
ใช่ผมมี2ใบ
เริ่มราคาเริ่มต้นที่ 1,000 IC ครับ
ประมาณ
ไม่เริ่ม 70,000 IC
บิดจริงเหมือนกัน
เอาเริ่ม 70,000
เอา 70,000 อันแรกอ่ะที่แบบพูดจริงๆนะไม่ได้ประมูลนะเอาจริงอันนั้น
ดูดิเอาจริงใช่ไหมคนอื่นเอาจริงเปล่าไม่เอาผมขายนะ
อะไรอ่ะ
พี่มีแกนนะพี่มีแกนนะพี่มีแกน
โอนเลย
100,000ครับ100,000
อ้าวได้ไงอันนี้เอาจริงปะเนี่ย100,000เนี่ย
จริงครับ
นั่นไง
ก็มีพี่โมมี2ใบนี่
ใช่มี2ใบก็พี่ไงขายให้คนได้เยอะกว่านี่เดี๋ยวไปเปลี่ยนสีรถ
โอเคงั้นให้ยูริ 70,000 ไงเดี๋ยวผมไปปูตัวเอา
โอเคโอเค
เลขอะไรครับ
เป็นที่22ครับ
297 297
เดี๋ยวคลิปเสร็จผมแทงนะ
อันนี้ผมมา
เรียบร้อย
เฮ้ย 75,000 ดิเฮ้ย
เอ้า
เอ้าก็ 70,000 ได้
หยอกหยอก
พี่โมเหลือใบ
สลีป
พอขาบิดเอง
ไม่อีกใบไม่ขายโอ้ยใช้เอง
ขาย
เอาเดี๋ยวผมรับได้ครับมีตังค์ครับมีตังค์ครับเดี๋ยวรับ
แล้วประเด็นคือเอาไปขายต่อด้วยโห
รับครบ
แทงเลย
500,000ไปที่จ่ายสด
แทงเลย
ขายเป่าเป็ด80,000ครับ
อะไรนะ
ไม่ใช่กระเป๋าเหรอ
ใช่ใช่มีแต่กระเป๋า
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมหาครบเซ็ต500,000ผมเลยนะเพื่อนนะ
ใครมีรองเท้า
มันเปิดยากกับได้ยาก
เออ